ด่วนๆมาแล้วเลขธูปคำชะโนดอาจารย์ไอติมฝ่าวเบิงฝ่าวหา lottery กันเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะ กลับมาพ้อกับแอดมินในวันพฤหัสที่14ธันวาคมเนาะจ้ะแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเลขเด็ดๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะพี่น้อง ซึ่งก็จะมีทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่เอามาเทียบให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะเพื่อที่พี่น้องจะได้ติดตามกันได้อย่างถูกต้องเนาะจ้ะสำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของลุงนิลเนาะจ้ะซึ่งงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เข้า2ตัวล่างเนาะจ้ะนั่นก็คือ1991เด้อพี่น้องเด้อต่อด้วยแนวทางเงินเทวดาปีเก่าต่อด้วยแนวทางของเฮียพีย์เนาะจ้ะตกท้ายด้วยแนวทางเลขธูปคำชะโนดของอาจารย์ไอติมเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้าด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้าพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้าส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของลุงนิลกันก่อนเลยจ้ะ ซึ่งผลงานของเพิ่นงวดที่ผ่านมาเนาะจ้ะ1ธันวาคม เพิ่นก็ให้เขาเลขท้าย2ตัวล่างเนาะจ้ะนั่นก็คือ1991เด้อพี่น้องเด้อให้เขา2ตัวล่างเนาะจ้ะ เฮากะไปเบิ่งต่อกันที่16ธันวาคม2566กันต่อเลยจ้ะซึ่งลุงนิลเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วเนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16ธันวาคม 2566 ซึ่งงวดนี้ลุงนิลเพิ่นก็ให้เด่นไปที่7กับ9จ้ะเด่น7กับ9ผู้ใดเป็นซ้ายวิ่งซ้ายรูดมากก็จัดไปเด้อพี่น้องเด้อ7กับ9จ้ะชุด3โตให้ไปที่573 493และ893จ้ะต่อโดยแนวทางชุด2โตให้ไปที่83 92 93 71 73และ75จ้ะ ต่อโดยโตกันเบิ่นเนาะจ้ะให้ไปที่99เด้อพี่น้องเด้อโตกันเบิ่น99จ้ะแนวทางลุงนิลซึ่งงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เข้า2ตัวล่างเนาะจ้ะนั่นก็คือ1991เนาะจ้ะ ก็ลองตามต่อกันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อหาแอดลุงนิลเพิ่นให้โชคให้ลาภอีกเนาะพี่น้องเนาะแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้า ไปเบิ่งต่อแนวทางชุดต่อไปกันเลยจ้านั่นก็คือแนวทางของเงินเทวดาปีเก่าเนาะจ้ารัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2566 เนาะจ้ะซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้วิ่งบนไปที่หลัก 8ได้พี่น้องเด้อวิ่งบน 8 จ้ะ โตเด่น 3 โตแดงๆก็คือ 289 ชุด 2 ตัวแดงๆ 89 และ 82 จ้า 289 89 และ 82 ต่อด้วย 3 ตัวร่องนะจ๊ะ 418 642 816 และ 971 จ้ะ ต่อด้วยแนวทาง 2 ตัวล่างให้วิ่งล่างไปที่หลัก 6 เด่น 2 ตัวล่างแดงๆก็คือ 86 96 และ 62 ต่อด้วยตัวกันบนล่างให้ไปที่ 18 42 71 72 และ 80 จ้า แนวทางเงินเทวดาปีเก่านะพี่น้องเด้อวิ่งบน 8 วิ่งล่าง 6 ซ้ายวิ่งซ้ายรูดมักจัดไปเด้อพี่น้องเด้อ 8 กับ 6 เนาะจ้ะ เงินเทวดาปีเก่าจ้า มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของเฮียพี่เนาะจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2566 ชุดรถนี้เพิ่นให้ไปที่918 2 โต 18จ้ะต่อด้วย 80 87 98 96 ต่อด้วยชุด 3 โต 018 และ 980 จ้าวงให้เน้นๆ 2 โตก็คือ 80 3 โตเม็ดเดียววงให้เน้นๆ 980นะพี่น้องเด้อต่อด้วยตัวเด่นเนาะจ้ะเพิ่นเน้นให้ไปที่ 88 ตัวร่องเก่าๆจ้ะเด่นฟัน 88 ร่อง99จ้า 3 ตัวเม็ดเดียว 980 2 ตัวเม็ดเดียว 80 วงให้เน้นๆพี่น้องส่วนชุดรถนี้ก็คือ 918 และ 18จ้ะแนวทางของอาจารย์เฮียพี่คนเหนือ เลขเด้อพี่น้องเด้อแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้า มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางเลขธูปอาจารย์ไอติมเนาะจ้ะซึ่งชุดนี้ก็เป็นเลขธูปแท่งแรกแล้วจ้ะที่เพิ่นจุดได้เนาะจ้ะจับคู่ให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยก็คือ 26 36 แล้วก็ 23จ้ะ ชุด3โตจับให้ไปที่823 236 และ 286เด้อพี่น้องเด้อเด่นให้ไปที่หลัก6เนาะจ้ะเลขธูปแท่งที่1พี่น้อง มาเบิ่งต่อกันเลขธูปแท่งที่2เนาะจ้ะซึ่งจุดอยู่ที่คำชะโนดเนาะจ้ะเพิ่นจุดได้095เด้อพี่น้องเด้อ095พี่น้องก็ไปตัดเล่นเอาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับเลขธูปแท่งที่2ต่อด้วยแนวทางเลขขันน้ำมนต์เนาะจ้ะก็ตามนี้เลยพี่น้องตามพี่น้องแนมเห็นเป็นเลขอีหยังพี่น้อง ส่วนข่อยก็แนมเห็นตามนี้เด้อพี่น้องเด้อข่อยก็ จับคู่ให้พี่น้องแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะจ้ะคอยแนมเห็นเป็นอัน106 107เด้อพี่น้องเด้อสำหรับ3ตัวเนาะจ้ะ106กับ107 2ตัวก็06 07แล้วก็17เด้อพี่น้องเด้อเลขขันน้ำมนต์อาจารย์ไอติมเนาะจ้ะแคปไปเบิงจดไปเบิงกันนะจ้ะแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิงแล้วพี่น้องก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อพี่น้องเด้อว่าจะเป็นแนวทางของลุงนิลเนาะจ้ะซึ่งก็ให้เขาเลขท้าย2ตัวล่าง1991ต่อโดยแนวทางเงินเทวดาปีเก่าเนาะจ้ะแนวทางของอาจารย์เฮียพีแล้วก็แนวทางเลขธูปคำชะโนดของอาจารย์ไอติมเนาะจ้ะซึ่งแนวทางของอาจารย์ไอติมนี่เพิ่นให้เขามาแล้ว4งวดติดเนาะจ้ะพี่น้องบ่ควรพลาดเนาะจ้ะพี่น้องก็ตามต่อกันเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเพิ่นกำลังมาแรงเนาะจ้ะปังต่องวดที่5เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมตามกันเด้อจ้า ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้าทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังจะถึกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีแฮงๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนนะจ้ะเดี๋ยวจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า